ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงตอบสนองฝ่ายวิญญาณ การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข โรมบทที่ แปด ข้อที่ หก พี่น้องคะ พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เราเป็นฝ่ายวิญญาณเท่านั้น เพราะว่ากองกำลังแห่งความมืดก็เป็นฝ่ายวิญญาณด้วย ผู้คนในลัทธิชั่วร้ายและผู้ที่บูชาซาตานก็เป็นฝ่ายวิญญาณด้วย สิ่งที่พระองค์ต้องการสำหรับเราคือ ให้เราเป็นฝ่ายวิญญาณต่อพระองค์ พระองค์ต้องการให้จิตใจของเรามุ่งไปที่วิญญาณของพระองค์ ดังนั้นวิญญาณของเราควรอยู่ในขอบเขตที่พระคำของพระองค์บรรยายไว้สำหรับเรา นั่นคือสภาพแวดล้อมที่พระองค์ต้องการให้เราดำเนินชีวิตอยู่ นั่นคือสภาพแวดล้อมแห่งความรัก ยกตัวอย่างเช่น ในที่ทำงานของคุณ หรือบางทีอาจเป็นในคริสตจักร ถ้าคุณถูกย้ายจากความรับผิดชอบหนึ่งไปสู่อีกความรับผิดชอบหนึ่ง ซึ่งคุณถือว่าไม่เป็นที่ต้องการ คุณจะตอบสนองต่อการกระทำดังกล่าวอย่างไร อย่าตอบสนองฝ่ายเนื้อหนังด้วยการบ่นว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อ จงตอบสนองฝ่ายวิญญาณ จงคิดฝ่ายวิญญาณ และการเอาใจใส่ฝ่ายวิญญาณ คุณต้องดำเนินชีวิตในความรัก พี่น้องคะ ความรักจะช่วยให้คุณจดจ่อกับความหมายฝ่ายวิญญาณ พระพร และแนวทางฝ่ายวิญญาณของการกระทำดังกล่าว ดังนั้นในชีวิตของคุณจงมองสิ่งต่างๆ จากตำแหน่งของความเชื่อ ความหวัง และความรัก สิ่งเหล่านี้เป็นพลังถาวรสามประการของวิญญาณ สิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันล้มเหลว สิ่งสามประการจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ นั่นคือ ความเชื่อ ความหวัง และความรัก และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรัก หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม ฉบับ เอ็น แอล ที พี่น้องคะ เราพบสิ่งเหล่านี้ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่สามเช่นกัน ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำ ถึงความรักที่เต็มใจทำงานหนัก และถึงความทรหดอดทน ซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงใช้สามประการนี้เพื่อสำรวจจิตใจของคุณ และตอบสนองต่อการกระทำใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณหรือต่อคุณ อย่ามองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นปฏิปักษ์ต่อคุณ มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหา เพราะว่าการคิดในฝ่ายเนื้อหนังคือความตาย นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆจะเริ่มลดลง นั่นคือความสุขของคุณ ระดับผลงานของคุณ และดัชนีอื่นๆทั้งหมดที่ใช้วัดความสำเร็จในชีวิตจะเริ่มลดลง ทำไม? เพราะว่าคุณนำความตายเข้ามาด้วยการใช้เหตุผลฝ่ายเนื้อหนัง แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า การเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข โรมบทที่แปดข้อที่หก จงมองและคิดในฝ่ายวิญญาณเสมอ ถ้าคุณต้องการเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ และสัมผัสกับสันติสุขของพระเจ้าที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งพระวิญญาณของพระองค์ ที่นำข้าพระองค์ไปสู่ความจริงทั้งหมด ข้าพระองค์มีจิตใจใฝ่วิญญาณ และข้าพระองค์ตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ด้วยความเชื่อ ความหวังและความรัก ข้าพระองค์มองเห็นการกระทำและสถานการณ์ทุกอย่าง ผ่านเลนส์แห่งพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์นำพระสิริมาสู่แด่พระนามของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์เดิน คิด และตอบสนองฝ่ายวิญญาณด้วยความรักเสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์